สวัสดีครับผม ข้าว กข ด ครับนี่ ข้าว กข เตี้ย ใกล้สิก้มแน่ละนี่ ข้าวกระเด็น ข้าวตามธรรมชาติ ข้าวปลอดสาร ก็คือยังไคแน่อยู่ดอก ก็งามเติบอยู่ โอ้ แมงน้ำมอกหลายตัวพี่น้องนี่ แมงน้ำมอก แมงน้ำฝน อย่าไปฆ่ามันเด้อ มันกินไข่อันนั้นตัว ไข่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล มันกินไข่แมลงข้าวนะ มีประโยชน์หลาย ใยแมงมุมมันน่ะ มันมีโลด อึกกระทึกเขาโลด อย่าไปฉีดยามันได้ <laughs> ฉีดยาโรคยังระบาดหนักไปเรื่อย นี่ละ มันกำลังเริ่มออกมา แดงแดงแดง นี่ละออก